ขอไหว้เจ้าภาพขอกราบงามๆกราบแฟนศรรามตามช่วยเหลือ พระเอกศรรามออกมาแล้วมนรักดวงแก้ว
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
อยู่ท่าเรือ
กราบขอบคุณนะครับ
พ่อมนรัก อเนกลาภเป็นใครไม่ทราบ มาลาบเยื
เมื่อก่อนชอบจะดังออกรายการริเกวินยู
อ
ช่อง 9 ช่อง 5 นะครับ
อเนกลาภทราบกันแล้ว มาลาบดวงแก้ว ลูกท่าเรื
หลังจาก
อ
บวชเรียนแล้วตอนนี้เริ่มรู้จักงงรู้จักงาบครับ
ให้ได้เกิดเป็นศรรามพ่อแม่พยายาม ตามช่วยเหลือ ขอขอบพระคุณแฟนศรรามที่ได้ติดตาม มาจุนเจือ ต่างชมชอบมอบมาลัย รางวัลก็ให้ ได้เอื้อเฟื้อ น้ำใจทุกหยดแสนสดใส ต่างมีน้ำใจ ไม่ใส่เกลือ ศรรามนั้น ดังไกล แสดงเรื่อยไป ทั้งใต้ เหนื
เดี๋ยว2 คืนพรุ่งนี้ซอยเจริญกรุง
อ
1 21 22 รับบางแสนชลบุรี
ไป ทางไหน ใคร ก็ ช่วยรักผมด้วย เหมือนกล้วยในเครื
23 จังหวัดสระแก้ว
อ
24 จังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวถึงเวลา จะปรากฏศรรามรับบทท่าน อย่าเบื่อ แสดงเป็นง่อยไม่ค่อยงาม ถ้ารักศรราม ตามจุนเจื
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับนี่
อ
อย่าลืมครับรายการปลดหนี้นะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ครับตรงกับวันอาทิตย์หลังจากมวยไทยเจ็ดสีจบนะครับติดตามชมพระเอกศรราม
โอรสกษัตริย์ อัศนัย มีพระทัย เป็นทุกข์ เป็นโอรส จอมประมุข ไม่เคยสนุกสนาน ตั้งแต่เกิดมา เป็นคน ต้องทุกข์ทน ละพา ทั้ง รักเจ้า ก็กราบ แต่มีบาป มาผ่าน รักบิดา จัดสรร ให้มีคู่มัน ต่างเมือง ตอนเข้าหอ ต่อเนื่อง กลัวมีเรื่อง ราวชาน กลัวตัวเอง จะเก่งกลาง ก็เพราะมีร่างพิการ
พร้อมด้วยดาวตลก